เลยสิบายดาดมือข่อยมันแหม่อ้ามึงเอ้ยสนอก
<laughs>
บ้านนี้ก็ ข่อยก็เลยเฮ็ดใหม่หาใส่วิธีใหม่
เจ้าสิจุดธูปหรือเจ้าสิจุดกระโพก
ก็ยังว่านั่นแหล้วข่อยบ่รู้เนาะ
โอ้ยเจ้าไปจับทางใหญ่
ครั้งแรกเราบ่รู้จัก
บ่รู้จักไม่ได้หยังมันว่าทูบมันก็มาเป็นน้อยๆแค่นี้
ทางเลขตัวนั้น เออ โอ้ย
แล้วก็มีเหล็ก
อืม
จับก็จับน้อยพอจับอันเจแดพุ่นน่ะ
เอาก็ล่นซะก่อนเดี๋ยวก็จับมันใจแดก็จับหัวมันก็ล่นเหล็ก
ดาดมือบ่วันนี้
ฮะ
ดาดมือบ่
กระดาษมือแล้วโอ้ยกูมาสูนเดี๋ยวน้อยสั่นบ้านนี้ก็เลยคิดไหมมา จุดมึงนี่เอานี่ว่าเสียบโอ้ยหามเอ้ยกูจะฆ่าเจ้าของได้ว่าซั่น
เออ
ก็เสียบปั๊บเขาก็เที่ยวยางมาเบิงยางมาเบิง เห็นตั้งแต่เลข8มันย่างไม่อยู่กันเห็น33เลข8กับเลข3 3 3 8 3 3นะ3ตัวนะ
โอ้สามสองตัวแปดตัวหนึ่ง
แม่น8อยู่ข้างบน
โอ้ยมันคักแม่นแน่เด้อบาดนี่แม่แสงซองสอดซองบ่สอดแต่ทูบนี่แหละคันมันระเบิดนี่มันเจ้าตาย
ได้
อืมอืม
ครั้งแรกในชีวิตบ่เคยเห็นเลขธูปจักเที่ย ประหลาดใจว่ามันมีเลขได้จั่งใด เงืด
อ้าว ผู้นี้ได้ว่าจุดเอาโลดเลขทูบเลขทูบเมียงนอกบาทนี่วะ มันเป็นจังได้ไม่บาดกับไฟมาล่นเหล็กมันน่ะแล้ว ล่นโอ้ยกับปฏิจากเกียร์หามเมื่อคือพิเศษแค่ว่าสันดอกเบิ้งโอ้ยว่าสันดอก มันก็เสียบปุ๊บลงไป
เขียนแต่แม่ เขียนให้แน่
แม่แสง ส่องซอด
บานนี้พ่อเขียนอันเอาไปแล้วข่อยทั้งไง
อืม เออเอา
บานนี้ก็เลยมาเสียบมันก็เลยเหลียวเห็น เลข8ก่อน
ครับ
ย่างไปย่างมาบ่ได้ฝันเด้อพี่น้องเด้อนี่เลขทูบ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเกิดมาของกติเฮ็ดนี่ล่ะ8 3 3บาดว่าสิมาเบิ่งอีกไปกองออกยอก จักผู้ใดมาหักตั้งไว้ดีปานนั้น
แม่นเพิ่นตั้งอันนั้น
นี่
เพิ่นเอิ้นว่ามันแตกแล้วนั่นทูบมันน่ะ
ลง
ฮะ
แตกแล้ว
แตก
แต่ว่ายังอยู่เด้
แตกแล้วนี่คือแตกแล้วสาม833เจ้าน่ะคือแตกแล้ว
ยังเลข 3เลข 3อยู่
ซองสอดบ่แม่
อืม
มันสิให้
ฮะ
ซองสอดแล้วแม่นบ่
โชคเราอีหลีงวด
แม่แสงส่องซอด
อืม
แรกเราบ่รู้จัก
อัน
แม่น
ตะกี้ซอดอีหลีอยู่ตะกี้
อืม
ครับ
รางวัลที่หนึ่งมันมี6ตัวเจ้าของถือกองอาญาได้8ตัวเขาโกงอีก พอมาหอดเฮี้ยงก็ไม่ได้ใส่ดอก ถามว่าย่าจะถือเลขบ่ถืออยู่เท่าไหร่เว่าเขาฟังว่า 8,000เขายืมเจ้าเนี่ยท่านได้3 มื้อก็สิให้ดอกเอาไปเท่าไหร่ล่ะ 8,000 แล้วท่าน เจ้าของเราบ่ได้จักบาท3 มื้อ 4 มื้อก็บ่ได้เจ้า
ให้เขายืมจ้อยถือเลขน่ะ บ่ได้เท่า
ยืมค่ามือเลย
ฮะ
ให้ยืมค่ามือได้8,000น่ะ
ให้เขายืมหมดเลย
หมดเลย
หมดบาทไปถามเขาว่าว่าน่ายืมเงินเจ้าเลยซะเนี่ย3 เดือนผ่านไปเป็นหยังว่าท่าน แม่ได้ยินก็สร้างเดี๋ยวนี้ เป็นหยังซะเนี่ยใครจะได้ไปหายืมเงินดอกแล้วไม่เขาว่าท่านเอาคือวางสั้นบาทเงินเจ้าของ เอาให้เขาแล้วเขาละว่าเขาจะได้ไปหายืมเงินดอกมาใส่ไหม ว่าให้เท่าป่านนี้ล่ะว่าซื้อ
อืม
เออ
ไปอยู่ทางไหนบุ ว่าท่านมาใส่จักเทีย
ถือกเลขบ่ได้ถือกเลขอยู่ เห็นเงินอยู่แต่ว่างบ่ได้ใช้
แม่น
โอ้ยเจ้าก็ได้นะ
เขายืม
งวดนี้
ดีใจ
เบิ่งข่อยถาม งวดนี้เจ้าสิจัดหนักจัดเต็มบ่นี่เจ้าจุดครั้งแรกจังซี่
ไม่ก็มักอยู่แล้ว
จุดผิดจุดถูกปานเหนียว
ครั้งแรกของเจ้าเด้
อืม
ครั้งแรกนี่ครั้งแรก833ได้อพี่น้องเด้อล่องเบิงปากกามันเข้า833กับรถมา82น้ำแน่ซ้ำนี่ล่ะ
คือให้รถนะคุณแม่
เอาปากกามันอันนั้นนะคะมันหมุนลงเขาซื้อขึ้นซื้อลงเอา มังหันก็ซื้ออัน14ไปออก13
อืม
โอ้ยบาดหมูอยู่เมืองดอนเห็นเมด
ยังเขาว่าบอกเลขแม่นจนจะเอาแป้งมาลูบบ่หรือจังได
แมน
เขาว่าจังได
ตะกี้กับแม่นนี่หลีเพิ่นสิบอกให้เนาะตะกี้น้ำกงไม้กงไหลจังซี่ไปซองเพิ่นสิให้มีพยานพร้อมเด้เจ้าที่
จ้ะ
อันมาเบิ่งดูเลข9 98ว่าซั่นเนี่ยบาทนี้ให้ผู้นี้ย่างมาให้ผู้นั้นย่างมาเพิ่นก็เห็นน้ำกันเด้ล่ะซื้ออยู่ดอกสั่นว่าซื้อมีแต่เจ้าของถือได้ไปเลี้ยงอันให้เขาผู้ละขวดละขวด
อืม
เขาก็ว่าน้ำซื้อเขาบ่ซื้อดอก
อืม
อันบัดนี้ก็เลยว่าจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเฮียนพอได้อยู่อยู่นี่ไปทำงานกับบ่นั่นดอกมีแต่เทวดาให้
เนี่ยหลังเนี่ย
ค่อยแปร
ว้าพี่น้องรู้แม่นเหมือนดินี่พูดอ่ะ
เทวดาเพิ่นให้เรื่อย
เทวดาให้
ก็สิเป็นนิมิตนี่กันบ่อีหลีนอนบ่ได้
ที่
เอออันคนจนว่าจะไปทำงานหยังโอ้ยทำงานแต่สิกินก็เหมือนดอกมีแต่เทวดาเพิ่นให้เพิ่นเลยตน
ครับ
เออมาอยู่เด่นเทวดาเจ้าที่เพิ่นให้นำเพิ่นเลยตนสงสารถือแต่ละเล็กแต่ละหน่อยแปะไปแปะมา
สะสมจนได้หลังนี้
สะสมบ่ไปติดหนี้ติดหยังเพิ่นดอกย่านบ่มีให้เพิ่น
อันฉายาแม่แสงซ่องสอดนี่มาจังไดครับ
กับ
ไปซ่องหม่องใดก็เห็น
เขาเห็นอันหนึงสมมติว่าเต่ามันบ่
ครับ
เขาเห็นเลขอีหยังเจ้าของไปสมมติว่ามันออก87เจ้าของซ่องไปเขาเห็น85เจ้าของไปเห็น87เพิ่นเถือก
น้ำใบไม้หมูนั่นแม่นบ่
ใบไม้ก็เห็นคันเพิ่นสิให้นะ
เดี๋ยวนี้สอดบ่
บ่ได้ไปใส่เที่ยสามมือมันนี่ซีเรียส
เอาเด็ดมาจากใบก็ดูนั่นใบ
แล้วซ่องจังใบ
มันสิหลายโต
เอาอันนี้ละเอาทูบนี่ละเอา
เลขทูบเอาอย่างนี้ละเอา
เอาเลขทูปเพิ่นซะไปอย่าเพิ่มเถอะคันเพิ่นสิให้
833 832เนาะ
833 832นี่ล่ะเอาตัวนี้ล่ะ
เอาลงพิมพ์
ครับ
จ้า
สองตัวมาตัวใดแม่
สองตัวนี้ มันออกวันอีหยังบ่จักมันเลขออกได้เลยออกวันอีหยังวัน
ออกวันหยัง
วันหยัง
วันหยัง
วันอังคารครับ
ออกวันอังคารบ่งวดนี้
แม่
มันต้องเป่าเลขน่ะมันเป่าเด้
ก็33แล้วนี่
33กับ88มันสิเป่าไปแบบนั้นนี่เพิ่นว่า
เฮ้ยเขียนให้เราเนี่ย
สองไอ้กะซื้อ833แล้วก็
833
เออ
832บ่แม่
เออกับ8กับ82แล้วก็22นี่ละกับมันเป่า โอ้กับมันเป่ามันจะเป็น8เมื่อนั้นก็เว่าผิดจังซี่ละ พอตั้งใจย่างดีมันจะออก65ฉันพูดน้องโอ้ก็ลืมฉันดอก
บอกอี
ก้อยก็เลยตั้งไหม สมองก็บ่ปานใดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ซีเรียส
แม่ตรวจเช็คนะถูกที่บอกครับ
ตรวจเช็คดู นะครับครั้งแรกแม่นบ่นี่
แมน
ที่จุดธูปนี่
นี่ละมันใหม่มือคอยนี่
เลขไหมมือ
ตัวใดใหม่เมื่อ
นี่
เลขไหมมือตัวใดแม่
ตัวใดใหม่เมื่อ
833
เอาแม่เอาบังหันมาหน้าอกเลยครับ
หันมาแน่แม่ตัวใดมันใหม่นั่นแม่
อ้าววันนี้
เออ
เออ
ตัวนี้ล่ะ นี่
เลขใหม่มือบ่ค่ะ
จ้า
ตัวใหม่มือ
พ่อเสียบลงไปบ้านเมี่ยงผู้ใดเขาก็ไปจับเหล็ก โอ้ยขายงูเจ้าของ
บ่แม่นมันสิออกแล้วบ่แม่มันแตกแล้วทูบแม่
บาทที่จะมาเบิ่งอีกวันนี้หักคอรอแตก เพิ่งแน่นี่เหลือแต่เลข3กับเลข3นี่ ก็สิบ่เป็น8บ่
อืม
มั่นใจอยู่
แตกคักเนาะสามตัวนี้
แตกเลยเป็นแนวนี่
เป็นแนวนี้แตก
แสง
แตกแตกแตก
แม่แสง
แตกฮอดมือ
เลขหอดใส่แม่
ทั่วทีบพิตะก้นหูจัก
อย่าว่าทั่วทีบแม่ทั่วโลกแม่นบ่
เออทั่วโลกแต่อยู่พุ่นเขายังสิมาทาแป้งอยู่แต่สมัยก่อนหรอกว่า
8นะครับ
เอาแม่หมุนมา
แม่แสงซองสอดเด้อพี่น้อง
งวดนี้สิลงทุนเท่าไหร่แม่
เมื่อนี้บ่
พันคูณพัน3,000คูณ3,000
เฮ้ยสิทุ่มหมดมี
สิลงทุน เท่าไหร่เนาะบัดนี้เนาะ
แสงส่องซอด
สูงสุดบ่เกิน200แหม่
เออ
สำหรับแม่200
200 คูณ
แม่แต่ว่าคนอื่นเขา
ให้เท่าไหร่คนอื่นให้เขาซื้อเท่าไหร่
เขาซื้อบ่ เขาคนเขาซื้อเขาก็ซื้อหลายบ่เจ้าของนี่ซื้อคือน้ำนั่นน่ะนี่แน่ เออ นี่ล่ะสิซื้อซ้ำนี่ล่ะ200-300ละอย่างหลาย
แม่
เออ
แม่หันกลับ
จ้าจ้า
FC เป็นพันหนึ่ง
300
คูณ300เนาะแม่แสง
แม่น เคยถืออยู่เด้อทั้งบนทั้งล่างอิหยังก็ได้กองกันอากยาก
8283
อีหยังก่อน
ยังกองอันงะ
ก็
อีหยัง
88ครับ
เลขถึกเมดจนเจ้าของเป็นบ้า
บ่
สามตัวก็ถือ สามตัวลอตเตอรี่ก็ถือสามตัวบนก็ถือสองตัวล่างก็ถือถือเมดเมื่อนั้นน่ะ
กองกันนักลากสันบ่
แม่น
กองกันอากยาก
เมื่อเขามายืมมันละมันบ่ได้หลาย
เมื่อเขามายืม
เออได้ยินก็สร้างมันน่ะมาขึ้นโลด
เออประกาศใส่นี่เลย
ใส่เลย
ประกาศ
ซื้อเลข
ประกาศแม่แม่
ยืม
เลขเตี้ย
ประกาศใส่รถแม่
ฮะ
ประกาศใส่เลยครับ
ประกาศเลย
มันเห็นแล้วล่ะ
มันเห็นแล้ว
เด้อว่า
เออ มันสิน่าเกลียดโพด ว่าสิมายืมไหมเอาเงินเก่ากูมา มีเป็นอัลบั้มมาซั่นดอกไปไว้ก็เสียง บ่อยากขายหน้าเขา
แม่บอกเขา
เอาเฮาเอากระดาษลงเฮาเว้าบาดนี่
ยังไม่ยืมไม่ว่าสิซื้อตัว
แม่แสง
ฮะ
เอากระดาษลงเอากระดาษลงเฮาเว้าซอดสั้นๆเว้าโอ้ข้างนั้นเขาเจะ
อ่ะแม่แสง
จ้า มีตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันคันเพิ่นโกรธเพิ่นไปเฮาก็ได้น้ำกันละเพราะว่าแม่แสงว่าเคยจุดอันนี้ยังเที่ยซ้ำ